เมนูสลัดแบบไทยๆบ้างนะครับเราจะทำลาบครับลาบเป็ดนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาจัดการกับเป็ดของเราก่อนอันนี้ผมใช้เป็นน่องสะโพกนะครับแล้วก็ล้างน้ำเช็ดทำความสะอาดให้ดีนะครับแล่เอาเฉพาะเนื้อนะครับส่วนหนังและก็กระดูกเราแยกเก็บไว้ครับ นำหนังเป็ดมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆบางๆแล้วก็พักไว้ หลังจากนั้นนะครับเราก็หั่นเนื้อเป็ดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็สับด้วยมีดบางตอให้พอหยาบครับ ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะทำน้ำซุปนะครับผมมีน้ำสะอาดอยู่ทั้งหมดสามถ้วยตวงใส่ลงไปนะครับเดือดดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะ บุกข่าตะไคร้ลงไปนะครับ หนึ่งนะครับ ใส่ข่า ตะไคร้ครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับกระดูกเป็ดที่เราแยกไว้นะฮะใส่ลงไปด้วย น้ำปลาร้าครับ เราจะเคี่ยวน้ำซุปตัวนี้นะครับเป็นเวลาสิบนาทีให้มีกลิ่นสมุนไพรหอมๆนะครับเอาละตัวเป็ดตัวนี้นะครับที่เราสับไว้เราต้องเอามาสะเอะสะเอะก็คือเราจะใส่น้ำมะนาวลงไปครับ ใส่มะนาวลงไปหมดนะครับ ใส่เกลือครับผม เกลือสมุทรนะครับหนึ่งช้อนชา แล้วก็มะกอกป่านะฮะมะกอกป่าก็จะช่วยดับกลิ่นคาวนะครับ ของเป็ดใส่ลงไปหมดเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยครับเราบีบนะครับบีบบีบบีบ เอาละ เราเอามะกอกออกนะครับแยกไว้แล้วก็ตัวเนื้อเป็ดของเรานะครับเราก็จะบีบน้ำออกครับ โอเคเอาน้องเป็ดมาพักไว้ครับ เราได้น้ำสะเอะแล้วนะครับพร้อมที่จะลงมือปรุงแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะเอาพวกสมุนไพรแล้วก็หนังเป็ดเนี่ยไปทอดก่อนนะครับเราตั้งน้ำมันให้ร้อนดีครับแล้วก็เริ่มจากการทอดพริกแห้งหลังจากนั้นก็ใบมะกรูด แล้วก็ตามด้วยใบสะระแหน่ครับแล้วก็อย่าลืมหนังเป็ดที่เราแยกเอาไว้ด้วยนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองดังนั้นผมขอเลือกที่จะ เตรียมส่วนประกอบของผักไว้ก่อนนะฮะเราก็จะมีต้นหอมนะครับแล้วก็มีผักชีฝรั่งนะครับสองช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันครับ หอมแดงเราใช้สี่หัวนะครับ ซอยครับ ใบมะกรูดครับผมแล้วเราก็พักไว้นะครับเดี๋ยวขอเตรียมข้าวคั่วไว้ก่อนเลยนะครับวันนี้ข้าวคั่วที่ผมใช้เนี่ยเป็นข้าวคั่วคุณภาพเลยข้าวคั่วทรงเครื่องนะฮะทรงเครื่องยังไงเพราะว่าเขาผลิตจากข้าวเหนียวพันธุ์ดีปรุงรสด้วยสมุนไพรไทยแล้วที่สำคัญข้าวคั่วก็ต้องคั่วให้หอมด้วยนะครับเราจะใช้ทั้งหมดหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเดี๋ยวผมก็จะเตรียมไว้เลย ก่อนอื่นเนี่ยเราจะเอาน้ำสะเอะครับ มาใส่ในหม้อครับผม เราเอาน้ำสะเอะเนี่ยกลับมาตั้งไฟนะครับ เห็นไหมครับพอเริ่มเดือดแล้วนะฮะเราใส่ เป็ดที่เราแยกไว้ลงไปครับ เราต้องระวังนะครับไม่ปรุงให้เป็ดเนี่ยแข็งกระด้างนะครับ หลายคนก็มีคำถามว่าเมื่อกี้น้ำสต๊อกปลาร้าที่ทำไว้เนี่ยจะมาทำอะไรนะฮะประมาณสี่ช้อนโต๊ะครับผม แล้วก็คนครับ คนๆนะครับพอเป็ดสุกดีแล้วนะครับยกออกนะครับระวังนะฮะอย่านานเกินไปเพราะว่านานเกินไปเดี๋ยวเป็ดของเราจะกระด้างครับพลตักออกมานะครับใช้ทัพพีโปร่ง เอาละละ คนนิดนึงนะครับสาเหตุที่เราคนนิดนึงเพราะว่าให้ความร้อนเขากระจายหน่อย ปรุงรสแล้วครับผมพริกครับใส่หมดเลยนะฮะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ข้าวคั่ว ต้นหอมผักชีฝรั่ง หอมแดง ใบมะกรูดซอยนะครับใส่ลงไป เคล้าให้เข้ากัน เสิร์ฟกับผักสดแล้วก็ข้าวเหนียวนะครับ แต่งด้วยผักทอดทั้งหลายที่เราทำไว้นะครับ แล้วก็อย่าลืมหนังเป็ดทอดกรอบด้วยครับ ว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็เป็นเมนูไทยๆที่ผมนำมาฝากครับและนี่ก็คือลาบเป็ดครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยหรืออาหารของต่างประเทศนะครับแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายมากเลยครับกดปุ่ม subscribe เลยครับตรงนี้ครับ